โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอาละฝากไว้ก่อนนะครับใครเป็นคอบอลไทยลีก1นะครับเดี๋ยวเย็นวันนี้ครับผมจะไปพากเกมคู่ระหว่างประจวบเปิดบ้านเจอระยองนะครับทางทรบ5 HD1 นะครับก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็โดยเฉพาะแฟนประจวบแฟนระยองนี่ห้ามพลาดเลยครับเย็นวันนี้6 โมงเย็นนะครับเอาหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตี 3ตรงเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 14 ครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับ 18 แมนยูมี 10 คะแนนครับเกมล่าสุดบุกชนะเอเวอร์ตันมา 3-1 นะครับตัวเจ็บลงไม่ได้คือเอริกบายี่ลุคชอนะครับก็ลงไม่ได้แน่ๆนะครับที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างพร้อมนะครับแฮร์รี่แม็กไกวครับตรงกลางอย่างเฟร็ดแม็กโทมิเนป็อกบาเป็นตัวเลือกเลยครับแนวรุกบรูโน่แฟร์นันด์สตัวบนนี่อองโตนี่มาเซียลมาครับแรดฟอร์ดก็น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้นะครับฝั่งของเวสต์บรอมวิชมี 3 คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสเปอร์มา 0-1 นะครับปัญหาคือการไม่มีฮาวรับสันคานูทำให้คุณภาพการจบสกอร์ถือว่าหายไปนะครับตัวหลักๆก็มีพวกเจคลิเวอร์มอร์ครับคอนเนอร์กันเลเกอร์มาติคุสเปเรราหน้าเป้าต้องใช้คาร์แลนแกรนนะครับเคยเจอมาหนล่าสุดย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนแมนยูแพ้คาบ้านด้วยซ้ำไปนะครับในพรีเมียร์ลีกครับคู่นี้แน่นอนก่อนเกมแมนยูของโซชานะครับถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับคือผมมองว่าแมนยูแม้ว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับแต่ว่าเวสต์บรอมวิชของสลาเวนบิลิชนี่ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับนี่ยังไม่ชนะใครเลยครับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาเกมรับก็ไม่ดีเกมรุกก็ทื่อนะครับดังนั้นเจอแมนยูที่ต้องการ 3 คะแนนสุดๆดูแล้วผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่แมนยูต้อนชนะขาดได้ไม่ยากนะครับดังนั้นแมนยูจะชนะขาดถึง 2 ประตูได้ให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย